สวัสดีครับตอเต่าเดาบอลกับฟันธงลงสกอร์ครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจอกันแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้ สองคู่หน้าช่องเช่นเคยครับ ก่อนอื่นใครที่ยังไม่มีช่องทางการเชียร์ฟุตบอลหรือชมฟุตบอล กลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยก็ไปที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมตอเต่าเดาบอลยินดีบริการมากๆครับอ่ะสองคู่หน้าช่องวันนี้เลือกเป็นทางด้านศึกกันโชซีราอิตาลีครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับคู่ระหว่างนาโปลีครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านกาลิรี่ครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับวันนี้นาโปลีแค่ชนะเนี่ยได้แชมป์ทันทีครับวันนี้ครับด้วยเงื่อนไขเนี่ยนาโปลีบังคับชนะสามตุงเฮดังครับผมว่าด้วยเรทนี้ผมว่าแพงเกินไปครับวันนี้ด้วยกระแสรายวันเนี่ยเอ็นเอ็มทางด้านกายาลี่เล็กน้อยครับคู่แรกให้เชียร์ด้านกายาลี่ครับด้วยเรทเนี่ยผมว่าสูงเกินไปครับคู่แรกกายาลี่ครับส่วนคู่ที่สองครับในศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองครับคู่ระหว่างเทลสตาร์ครับเปิดบ้านเจอกับเดนบอสแมตช์แรกครับเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของเดนบอสครับวันนี้กลับมาเตะในบ้านของเทลสตาร์ไม่น่ารอดครับเจ็ดนัดหลังสุดในบ้านเนี่ยชนะไปถึงหกเสมอหนึ่งวันนี้ให้เชียร์ด้านเทลสตาร์ในบ้านมีดีแน่นอนครับเช่นเคยครับขอให้คนโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผมตอตาบอลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ